พาคุณผู้ชมไปที่โรงเรียนวัดสระแก้วอำเภอเมืองนครราชสีมาครับที่นี่เป็นโรงเรียนระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษมีนักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงป.6 มากกว่า 2,200 คนนะครับเฉพาะเด็กนักเรียนชั้นป.1 ก็มีเกือบ 300 คนขณะนี้ครับตัวเลขยังไม่ชัดเจนนะครับว่าเด็กมีปัญหาด้านสายตามากน้อยขนาดไหนเนื่องจากว่าเพิ่งจะเปิดชั้นเรียนมานะครับจึงต้องรอการตรวจคัดกรองเสียก่อนแต่เมื่อปีที่ผ่านมาครับโรงเรียนประสานสถานีกาชาดที่ 4 นครราชสีมาให้มาตรวจคัดกรองสายตานักเรียนชั้นป.1 เกือบ 300 คน พบว่านักเรียนมีปัญหาด้านสายตามากถึง 30 คนนะครับหรือคิดเป็นร้อยละ 10 จึงได้ส่งนักเรียนกลุ่มนี้ไปยังโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาเพื่อให้จักษุแพทย์ตรวจวินิจฉัยแล้วก็ยืนยันอีกครั้งหลังจากนั้นก็ส่งเรื่องไปให้สปสช.ครับที่มีโครงการร่วมกับร้านแว่นตาเพื่อตัดแว่นสายตาและส่งมอบไปให้กับเด็กเมื่อกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมาครับส่วนปีนี้จะเร่งคัดกรองสายตาเด็กป.1 ว่ามีภาวะสายตาผิดปกติจำนวนเท่าไหร่จะได้ช่วยกันแก้ไขได้ครับ
ก็ ทางเรียนก็ได้รับความร่วมมือ แล้วก็ได้รับแว่นเป็นประโยชน์ต่อเด็กจริงๆ เพราะว่าช่วงปีที่ผ่านมาปีการศึกษา 2564 นั้น เด็กส่วนมากจะเรียนออนไลน์นะครับ ในเทอมที่ 1 เรียน onsite แค่ 9 วัน เทอมที่ 2 เรียน onsite แค่ 20 วัน สรุปทั้งปีเรียน onsite แค่ 29 วัน นอกนั้นเรียนออนไลน์หมด เพราะฉะนั้นเด็กก็จะจ้องในเรื่องของการดูโทรทัศน์ ดูโทรศัพท์มือถือในการเรียนออนไลน์ มันจะส่งผลให้เด็กนักเรียนมีปัญหาเรื่องสายตา
ส่วนที่จังหวัดมหาสารคามนะครับผู้สื่อข่าวลงพื้นที่สำรวจร้านแว่นตาในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามพบว่ามีนักเรียนมาตัดแว่นตาเพราะว่าสายตาสั้นมากถึงร้อยละ 70 สอบถามกับนางสาวนฤชนภูศรีเจ้าของร้านแว่นตาบอกว่าร้านเคยเข้าโครงการตัดแว่นสายตากับสปสช.ครับโดยแต่ละโรงเรียนจะสำรวจนักเรียนที่เข้าข่ายว่าสายตาผิดปกติแล้วก็ส่งมาวัดสายตาที่ร้านประมาณ 400-500 คนส่วนใหญ่นะครับก็เกิดจากปัญหาที่เด็กนั้นเล่นโทรศัพท์แล้วก็คอมพิวเตอร์เนื่องจากว่าตลอด 2 ปีที่ผ่านมามีการเรียนออนไลน์ก็แนะนำนะครับการดูแลสายตาให้กับเด็กและผู้ปกครองแล้วก็พร้อมจะเข้าร่วมโครงการของรัฐในการตัดแว่นสายตาให้กับเด็กเช่นเคยนะครับ